วันที่ 22 สิงหาคม 2567 นายแพทย์ภานุวัฒน์ ปานเกตุ ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ 4 ประธานเปิดงานแสดงมุทิตาจิตแก่ผู้เกษียณอายุราชการเขตสุขภาพที่ 4 สัมพันธ์จากใจ สานสายใย นครจตุบุรีศรีปทุมทอง โดยมีนายแพทย์ยุทธนา วรรณโพธิ์กลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้การต้อนรับ และผู้บริหารเขตสุขภาพที่ 4 ผู้บริหารคณะเจ้าหน้าที่สังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และผู้เกษียณอายุราชการเขตสุขภาพที่ 4 เข้าร่วมงาน ณ ศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์ค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา